นายแพทย์ทวีสิน วิษณุโยธินได้แถลงผลการประชุมศบคชุดใหญ่นะคะ ยังคงขยายระยะเวลาการประกาศใช้พรกฉุกเฉินต่อไปจะไปสิ้นสุด 30 พฤศจิกายนนี้ ปรับช่วงเวลาการห้ามออกนอกเคหสถานหรือเคอร์ฟิวเป็น 4 ทุ่มถึงตี 4 เป็นเวลา 15 วัน นอกจากนี้ยังเห็นชอบให้ปรับมาตรการกิจกรรมกิจการในพื้นที่ควบคุมสูงสุดและเข้มงวดหรือสีแดงเข้ม ซึ่งยังคงไว้ที่ 29 จังหวัด เช่นศูนย์พัฒนาเด็กเล็ก พิพิธภัณฑ์ ร้านทำเล็บ ร้านสัก สถานประกอบการเพื่อสุขภาพ กีฬาในร่ม โรงภาพยนตร์ การเล่นดนตรีในร้านอาหาร แต่ยังคงมีเงื่อนไขปิดเปิด ให้ปฏิบัติตามมาตรการสาธารณสุขโดยเคร่งครัดด้วยค่ะ
เล่นดนตรีในร้านอาหารอันนี้ก็ให้เปิดดำเนินการได้ แล้วก็จำกัดจำนวนนักดนตรีไม่เกิน5คนสวมหน้ากากอนามัยตลอดเวลานะครับนักร้องถ้าจะ ร้องเพลงก็อาจจะ ถอดหน้ากากอนามัยได้แต่ต้องมีระยะห่างนะครับและห้ามสัมผัสคลุกคลีกันระหว่างนักร้องนักดนตรีและลูกค้านะครับก็ขอความร่วมมือกันด้วยนะครับตรงนี้ก็ทราบว่ามีความ เรียกว่าอะไรฮะ มีความเดือดร้อนมาสักพักใหญ่สำหรับกลุ่มนักดนตรีที่ต้องใช้ดนตรีเป็นอาชีพเนี่ยนะครับเราก็เปิดให้นะครับ
ศบคยังเห็นชอบปรับมาตรการสำหรับคนที่เดินทางเข้าประเทศนะคะ ลดเวลากักตัวสำหรับคนที่มีเอกสารยืนยันว่าได้รับวัคซีนครบโดสเหลือ 7 วัน ใครที่ยังไม่มีเอกสารวัคซีนให้กักตัว 10-14 วัน สำหรับการเดินทางเข้าประเทศทางอากาศกักตัว 7 วันนะคะ ทางน้ำทางบก 10-14 วันอนุญาตให้ทำกิจกรรมในสถานที่กักกันโรคได้ตามเงื่อนไขที่กำหนด ศบคยังนำร่องการท่องเที่ยวเพิ่มเติมอีก 3 ระยะค่ะ ระยะที่ 1 จะเปิดรับใน 10 จังหวัด 1-30 พฤศจิกายนนี้ ระยะที่ 2 20 จังหวัด 1-31 ธันวาคม และระยะที่ 3 จะเปิดรับอีก 13 จังหวัด แต่จะไปมีผล 1 มกราคมปีหน้าค่ะ